ที่มันก็จะวูบไปเลยแล้วก็บ้านก็จะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้น มันไม่หยุดแล้ว เราก็หลับตาลงอย่างเดียวเลยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะจะมีอาการที่
อืม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นก็คือนอนอย่างเดียวนอนท่านั้นเลยค่ะมีอาการเวียนหัวหน้ามืด
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีอาการปวดหัวบ่อยๆค่ะนอนก็ไม่ค่อยหลับค่ะ
อ๋อ พี่น้อยเป็นอาการนี้มาหลายปีหรือยังคะ
3 ปีแล้วค่ะ
3 ปี
อาการแบบนี้3 ปีแต่มันไม่ได้เป็นตลอดเวลาคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงไหนแต่รู้สึกว่ามันเป็น3
อ๋อ
ครั้งแล้ว
3 ครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ที่เป็นหนักมากๆถึงเข้าโรงพยาบาลค่ะ
ตอนที่พี่น้อยโทรเข้ามาปรึกษาเนี่ย พี่น้อยมั่นใจแค่ไหนกับผลิตภัณฑ์ของเราโทรเข้ามาปรึกษาเนี่ย
มั่นใจแค่ไหนใช่ไหมคะตอนนี้น้อยไม่คิดเลยว่าจะต้องตัดสินใจยังไงคือต้องซื้อมาทานเพราะว่าอาการอะมันเหมือนที่เราเป็นเลยเราก็สรรหายาทุกอย่างมาทานแล้วไม่ดีขึ้นทานมาหลายตัวแล้วไปโรงพยาบาลก็ไม่หายเราก็ต้องคือสั่งซื้อทันทีเลยค่ะพี่น้อยตัดสินใจสั่งเซต1
อืม อืม
เดือนมาทานเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วมันเห็นผลตั้งแต่เซตแรกเลยไหมคะ
เห็นผลตั้งแต่เซตแรกค่ะที่ทานภายใน 2 อาทิตย์รู้สึกได้ว่าอาการที่พี่น้อยหน้ามืดเวียนหัวมันก็หายไปค่ะมันดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเคยเป็นปวดหัวก็ไม่มีแล้วค่ะมันก็ดีขึ้นมากเลย
อ๋อค่ะอ๋อ
มั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์ KO ดีมากมากเลยค่ะพี่น้อยเคยมีอาการหน้ามืดวูบแล้วก็ปวดหัวบ่อยๆตอนนี้เวลาพี่น้อยลุกจากที่นอนนะคะมันก็จะไม่มีอาการตรงนั้นแล้วค่ะเมื่อก่อนลุกจากที่นอนมันก็จะวูบเราก็มานั่งสักพักหนึ่งก่อนใช่ไหมคะว่ามันจะวูบไหมแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะคืออาการตรงนั้นมันหายไปเลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วอาการที่เราเคยปวดหัวบ่อยๆก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือดีขึ้นมากๆแล้วก็
อืม อืม
หลังจากที่ทานมาในระยะ1 เดือนอาการที่พี่น้อยปวดหัววูบบ่อยๆแล้วก็หน้ามืด บ้านหมุนก็ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
ก็คือ ดีมากๆเลยค่ะอันนี้คือพี่น้อยบอกเลยนะคะว่าไม่มีการจ้างแน่นอนค่ะเพราะว่าพี่น้อยทานเองพี่น้อยเป็นเองพี่น้อยรู้สึกว่า คนที่มีอาการเหมือนพี่น้อยต้องเยอะมากๆค่ะอาการหน้ามืดเวียนหัวเพราะพี่น้อยไปโรงพยาบาลคุณหมอจะบอกว่าคนที่เป็นแบบนี้มีเยอะมากๆแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พี่น้อยก็อยากจะบอกต่อกับท่านผู้ชมนะคะว่า
อืม อืม อืม
ถ้าเรามีอาการแบบนี้เราอย่าปล่อยให้ลุกลาม
ค่ะ
ค่ะมันจะทำให้เราหน้ามืดวูบบางทีไม่มีคนอยู่ด้วยหัวก็จะฟาดพื้น
อืม
ถ้าเราเป็นอย่างนั้นคือมันถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะก็อยากให้มาเปิดใจลองทานดูนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะมันทรมานมาก
ม อ๋อ ไหมคะ อ
โอ้ทืรมานคิดว่ายังไงก็
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่าไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่า
ค่ะ
ลอง เห็นว่ามันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลย
อืม
มันตรงกับ ที่หลวงพ่อแค่เม็ดเดียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงภายในประมาณ2 ชั่วโมงนี่ปรากฏว่า มันหายปกติไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลยจนหลวงพ่อบอกโอ้โหมันยาวิเศษไหม
อืม <chuckles> ค่ะ
เป็นยาวิเศษมาให้เรา เห็นแล้วหายแล้ว
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลย
อืม
มีอาการวิงเวียนศีรษะค่ะ แล้วก็หนักศีรษะ แล้วก็บ้านหมุนใช้ชีวิตลำบากค่ะ แล้วก็บางครั้งเดินเดินไปแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองจะวูบอันตรายมากๆค่ะ
นะคะ
แต่ก่อนป้าก็ทำเป็นแคดดี้อยู่สนามกอล์ฟบางปู
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อาการนี้มันกำเริบขึ้น ก็เลยลูกชายไม่ให้ไปทำ
ก็คือ
เลยต้องหยุดทำ
ต้องหยุดทำเลย
ค่ะ แล้วป้ามาเจอยา KO แล้วป้าก็สั่งมาทาน1กล่องแล้วก็หาย
คุณป้าทานไปประมาณกี่วันคะที่รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ
ประมาณ10วันค่ะ10 เม็ด
สิบ 10วัน10เม็ดนะคะก็คืออาการที่เวียนหัวบ้านหมุนก็คือไม่มีแล้วหลังจากที่คุณป้าทานผลิตภัณฑ์
ค่ะ
KO นะคะคุณป้ามีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ ไม่ต้องระแวงเดินข้ามสะพานลอยไปซื้อกับข้าวเองได้ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้อง กลัวสะดุดกลัววูบแล้วค่ะ ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ค่ะอาการเวียนหัว อาการบ้านหมุนของคุณป้าก็คือหายไปใช่ไหมคะ
หายค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะนอนหลับลึกสบาย นอนหลับสบายไม่ต้องระแวงว่าตื่นขึ้นมากลางดึก จะเวียนหัวหรือว่าบ้านจะหมุนไม่มีแล้วค่ะ หายสนิท
อ๋อ อ๋อค่ะไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ทานหมดกล่องแรกคุณป้า ดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
100% เลยค่ะ ตอนนี้
100%
ค่ะ
ถือว่าตอนนี้คุณป้าใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช้ชีวิตตามปกติแล้ว
ค่ะ KO ดีอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะคุณป้า
ดีมากๆเลยค่ะ ยอมรับเลยค่ะ ดีมากๆเลย
อืมดีมากๆเลยนะคะคุณป้าอยากจะบอกต่อกับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะที่มีอาการเดียวกันกับคุณป้านะคะคุณป้าอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมที่ดูอยู่คะ
ค่ะ ค่ะ ก็ลองสั่งไปทานดูนะคะ หายจริงๆค่ะ รับประกัน 100% เลย หายป้าก็หายค่ะ